สวัสดีครับ ฐากูร การทิพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อป๊อบ เกิดวันที่ 1 ตุลาคม ราศีละครับ ถ้าถามราศีเนี่ย ให้เลือกเอาครับ มี 2 ราศีว่ากันหรือตุลส่วนผมนะฮะ ถ้าผมอ่านดูแล้วเนี่ย ราศีไหนตอนนั้นดี ผมก็เลือกราศีนั้นครับ ก็เป็นคนอย่างเงี้ยครับ ผมก็เป็นคนเขาเรียกว่าอะไร ก็สนุกสนานนะครับ แล้วก็ ร่าเริง ก็เป็นคนสบายๆครับ สิ่งที่ทำเวลาตอนว่างก็ อย่างแรกเลยคือนอนครับชอบนอนมากผมนอนได้ทั้งวันดูหนัง เล่นเกมอะไรอยู่แค่เนี้ยครับ คือผมไม่รู้ว่าถ้าผมไม่ได้ทำอาชีพเนี้ยผมก็ ไม่รู้จะทำอะไร แต่พอเราได้มาลองทำลองมาเล่นละครมัน ก็คือ ศิลปะแนวหนึ่งที่เราลองทำแล้วแบบเอ้ยศิลปะการแสดงมันก็เจ๋งดีนะเราพอลองมาทำเราชอบดูหนังเราชอบอะไรอยู่แล้ว เราก็ happy นะจุดนี้เหมือนช่อง3เป็นครอบครัวที่แบบเป็นผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูผมและทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ดูแลผมมาตั้งแต่ ปี 2008 จนถึงตอนนี้นะครับก็ดีใจมากครับที่เห็นคุณค่าในตัวผมอยู่เห็น ความสามารถในตัวผมอยู่ไม่รู้มีความสามารถหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณมากจริงครับที่ ยังรักกันอยู่ ขอบคุณแฟนคลับอีกทีนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้กำลังใจกันที่รักกันที่คอยให้ความช่วยเหลือกันก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานผมมาตลอด ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณจริงครับ